สวัสดีครับคุณผู้ชมมาครับพบกับผมอีกแล้วครับทิดโยคนซื่อคนซื่อนะครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกินครับเมนูของเราของผมคือ ผัด กะเพราไข่เจียวนะครับนะ หลังจาก น้ำมันร้อนแล้วนะครับเนาะ คั่ว พริกกระเทียมโอฉุนครับ ใส่ครับ ครับแล้วก็ปรุงรส นะครับเนาะ ครับง่ายๆครับเสร็จแล้วครับ ครับกะเพราครับใส่ไปครับ <coughs> ฉุนโยม โทษครับ แม่ฝั่งนู้นก็ เพลงกำนันกำลังดังเลย <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้ตั้งใจเปิดนะอันนี้อันนี้ได้ยินเขามีงานฝั่งนึงครับ มีทั้งผู้ว่าทั้งปลัดอำเภอทั้งอะไรเขามาเปิดงานครับเนาะ เราทำของเราดีกว่านะครับท่านผู้ชม อันนั้นลูกน้องอ่อนได้กิน หอมหอมหวนหวยหอมหอม หวนหวนหอมอุ่นอวยนะคุณผู้ชม สุกละสุกละ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมใน นี่ก็มีอยู่แล้วครับคุณผู้ชม นี่ ต้มผักไว้หน่อยนึงครับ น้ำพริกเรามีอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่ก็ต้มผักไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ขออนุญาต หยุดเทปล้างกระทะแป๊บนึงครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมามามาเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับวันนี้มี เมนูผัดกะเพราไข่เจียวนะครับเนาะ น้ำพริก ครับ อย่างที่บอกไว้ครับตอนต้นนะครับนะ มาครับคุณผู้ชมเอาหลายอย่าให้หิวข้าวแล้วครับ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินนะครับเนาะ วันนี้กินสายนะครับเนาะโหก็จะโหลด คลิปไปได้นะก็จะลบออกได้ครับคุณผู้ชมมา อู้ว่าหลายอย่าให้คุณน้อง แสบท้องหิวข้าว มาครับมาครับโอ้ไข่เจียว หอมหอมหวยๆคุณผู้ชม มาเด้อมาเด้อครับ มาครับมา ผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง จากบอก ถวายพระ บอกครูบาอาจารย์หมดแล้วคุณผู้ชมเทพดากินข้าวกับด้วยกันกับผมเนี่ยนะนะมากินข้าวกับผมมาครับพ่อแม่พี่น้องมาครับ อืม อืมอืม อืม อืม หลังจากที่อด มาหลายวันมีอาหารมื้อวันนี้คุณผู้ชมนะ อืม เดี๋ยววันนี้อร่อยคุณผู้ชมได้กินผัดกะเพราไข่เจียวนะ อืม มามา มา อะไรเหรอ มามา ไม่เหรอ เอามา อยากได้ละ อะไรเหรอ ให้กินไปแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย ให้กินไปแล้วให้กินแล้วเนาะ ที่กำลังทำกับข้าวอยู่ก็ให้กินไปเทหัวอาหารให้กินก่อนนะครับ วันนี้เขาหิวมั้ง ไม่มีใครมาดูเขาว่า ผมก็ยุ่ง ของเขามากไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ มาครับคุณผู้ชมโอ้กะเพราห้อยๆย่อยๆเลยคุณผู้ชม อืม นี่มียอดผักหวานหน่อยนึง ผมตัดผักหวานไว้ กำลังออกยอดเลย ครับ ก็จะแนะนำอยู่ครับ วิธีการ อยากให้ผักหวานออกตลอดนะ ที่ใบเยอะๆครับ รูดเลยครับ ผมไม่มีต้นถ้าต้นไม่สูงนะ รูดใบออกหมดเลย ใบเขาแตกใหม่ มันก็ไม่ตายนะครับนะจะแตก ก็ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยด้วย ไม่งั้นยอดเขาจะเล็กนะครับถ้าทำบ่อยๆเข้า นี่ จบจิ้มพี่ครับคุณผู้ชม นะ อืมอืม ก็แนะนำคือเก่า ผักเชียงดาคุณผู้ชมนะ ช่วยเพิ่ม ลด ความดันเบาหวาน ช่วยลดลดเฉยๆนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นก็สามารถกินเพื่อป้องกันได้นะ เป็นผักก็เป็นผักนะ เอาแล้วหนูกินไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี้ย หนูกินไปแล้วอ่ะ กินอะไรอีกอ่ะ อยากกินไข่บ้างเหรอ อยากกินไข่บ้าง ดูดูสายตา นะ หนูอยากกินไข่บ้างเหรอ อืมพอจะให้มันก็เลอะเนี่ย นะ ไม่มีอะไรวางรองให้หนูกินอ่ะทำไง อะ หนูกินได้ป่ะมันเผ็ดนะ ฮะ กินได้จริงอ่ะ เอาลองก่อนนะ เอา อ่ะไปอย่าวางนะ วางแล้วเลย มันเผ็ดครับ <laughs> วางด้วยเราก็ย่ำมันมันก็แสบเราอีกอะ มาครับมาครับคุณผู้ชม โอ้ยาวนะนี่ มาครับมาครับ กับข้าวคนจนนะครับคุณผู้ชมเนาะ พอดีมีครับ ผมว่าผมจะ เป็นคนดังข้ามคืน ผมก็กลัวจะโดนด่าอยู่แล้ว เอากระทะเข้าไปดำเลย <laughs> นะ เสียงผมด้วยอ่ะ เดี๋ยวกระทะเขาดำเขาก็จะด่าหัวเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยตะลีอ่ะเรื่องกระทะดำหมดไง <laughs> นะก็ใช้ฟืนใช้ถ่านใช้ฟืนมันจะดำนะครับคุณผู้ชมกระทะนะอ่า อืม อืม ดอกแคครับ อืม คือเก่า ขาดไม่ได้เลยเนาะเพราะผมเป็นโรคภูมิแพ้ครับ อืม ก็เสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปเนาะ เนาะ อืม ก็ อะไรอ่ะ ได้ไม่พอพอให้แล้วก็ไม่พอนะมาอ้อนๆเราอยู่นะ อืม กินนิ่ม นิ่มดีกว่าเนาะ กินนิ่มมันมันก็ไม่แซ่บเลยมันต้อง แซ่บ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  เงียบเหงาผมกินนิ่มมันเศร้าซึมนะ ก็ ไม่เป็นไรครับ ยิ้มสู้ชีวิตนะ นม กินง่ายๆลูกทุ่งนะจับแล้วอืมก็โชว์โชว์เจ็บก็กินให้มีรสชาตินะครับ เดี๋ยวจริงก็ควรจะ นิ่มๆนะ เพื่อสังคมให้ดีครับคุณผู้ชม มา มาแล้ว ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทานข้าวให้ตรงเวลานะครับ แล้วก็กินอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับนะ ครบห้าหมู่นะครับนะ ให้ถูกหลักโภชนาการนะครับนะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับอย่าไปได้อดนะครับสำหรับคลิปนี้ไอคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับไว้ผมมีอะไรดีๆผมจะนำเสนอนะครับบ๊ายบาย